นี่นะครับเพื่อนๆทำโครงผนังเรียบร้อยนะครับผมโดยระยะห่างของแต่ละต้นนะครับก็คือ 60 เซนนะครับในส่วนของหน้าต่างนะครับตัวนี้จะเป็นช่องเมตรคูณเมตรนะครับห้องน้ำนะครับความสูงด้านบนก็2เมตร40ที่วางอ่างล้างมือล้างหน้านะครับตรงนี้นะครับเสริมขึ้นมา2เส้นนะครับเพื่อวางชักโครก สวัสดีครับเพื่อนๆช่างสามัญประจำบ้านทุกคนคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสร้างบ้านสำหรับตอนนี้นะครับผมก็จะมาทำห้องน้ำนะครับเป็นโครงผนังห้องน้ำนะครับแล้วก็แบ่งส่วนห้องน้ำให้เพื่อนๆนะครับได้ดูเป็นแนวทางก่อนที่จะดูผมก็ขอหัวใจคนละ1ดวงพร้อมกับคอมเมนต์บอกว่าทำไมถึงชอบดูมิสเตอร์ปุ้ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับครับเพื่อนๆหลังจากคลิปก่อนหน้านะครับผมได้ทำการทำโครงซ้ายขวาไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาทำโครงด้านหลังแล้วก็โครงห้องน้ำนะครับเพื่อนๆโดยโครงด้านหลังนะครับก็จะมีช่องหน้าต่างตรงนี้1ช่องนะครับกั้น ด้านในนะครับความกว้างนะครับก็จะประมาณ1.50 เมตรยาวประมาณ1.80 เมตรเซนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะทำอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวหลังจากทำเสร็จนะครับก็จะได้ปูพื้นนะครับแล้วก็จะได้ขึ้นโครงหลังคาต่อนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับมาทำโครงห้องน้ำกันก็เดี๋ยวผมจะตัดนะครับเหล็ก3ท่อนเพื่อมาใส่ตรงนี้นะครับ1 2 3ก่อนนะครับช่องนี้ยังไม่ใส่นะครับว่าตรงนี้จะมีหน้าต่างตรงนี้ตัดเหล็กยาวนะครับจากนี้จนถึงด้านบนนะครับผมความยาวก็ประมาณ2เมตร40เซนนะครับเดี๋ยวไปตัดมาก่อนนะครับเพื่อนๆ3ท่อน ครับเพื่อนๆผมก็ตั้งนะครับตัวตั้ง3ตัวแล้วนะครับผมตรงนี้ผนังด้านหลังนะครับจะมีห้องน้ำนะครับตรงนี้ช่องนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเว้นไว้นะครับ ประมาณ1 เมตรนะครับเพื่อจะใส่หน้าต่างตรงนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะเสริมขึ้นมาตรงนี้อีก1ตัวนะครับเพราะว่าเมตรหนึ่งจะอยู่ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จากนั้นนะครับผมจะเสริมคานตรงนี้ไปนะครับเพื่อนๆเป็นตัวรับกำแพงห้องน้ำนะครับเพราะว่าผมจะทำใหญ่หน่อยนะครับไม่ตรงนี้นะครับผมอาจจะแคบไปหน่อยนะครับเพื่อนๆผมเลยขยายออกมานิดนึงนะครับเพื่อให้มันกว้างนะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับผมจะใส่อ่างล้างหน้าแล้วก็จะมีชักโครกนะครับผมตรงนั้นก็จะเป็นที่อาบน้ำนะครับผมมันก็เลยต้องขยายนิดนึงนะครับจากนั้นนะครับก็จะใส่คานซอยไปอีกนะครับเสริมขึ้นไปนะครับเดี๋ยวไปตัดคานซอยมาใส่นะครับส่วนความยาวนะครับก็ใส่เสริมเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเสริมออกมาตรงนี้นะครับเพื่อให้ห้องน้ำได้ขนาดนะครับด้านในประมาณสักเมตร 30นะครับยาวเมตร 80นะครับเพื่อนๆก็คือผมจะให้ขนาดข้างในห้องนะครับมันค่อนข้างกว้างนิดนึงนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดเอาตามคานเลยนะครับมันก็จะดูแคบไปหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราก็บุผนังอีกใช่ไหมครับเพื่อนๆก็เลยเดี๋ยวผมจะเสริมขึ้นมานะครับเดี๋ยวไปตัดเหล็กมาเสริมคานกันนะครับเพื่อรองรับผนังนะครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆผมก็จะเสริมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมี เหล็ก3นะมาวางนอนตรงนี้ไปนะครับเส้นหนึ่งเพื่อจะติดตั้งโครงผนังนะครับตัวนี้เป็นคานรับแผ่นนะครับแผ่นพื้นนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเชื่อมก่อนนะครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ทำการเสริมคานนะครับห้องน้ำ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะมีอีกเส้นหนึ่งนะครับเพื่อนๆมาวางตรงนี้นะครับเพื่อจะตั้งเสาขึ้นไปนะครับ เป็นกำแพงนะครับห้องน้ำแผง2แผงตรงนี้จะเป็นประตูนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปตัดมาใส่แล้วก็จะเว้นช่องวงกบนะครับกับประตูไว้โอเคเดี๋ยวผมไปตัดมาใส่ก่อนนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆผมก็ใส่ตัวเสริมขึ้นมานะครับเพื่อจะทำช่องหน้าต่างตรงนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาวัดทำช่องหน้าต่างกันนะครับผมจะวัดจากพื้นขึ้นมานะครับประมาณ83เซนนะครับเพื่อจะใส่ตรงนี้นะครับ1ท่อนนะครับแล้วก็บวกขึ้นมาอีก1เมตรนะครับอีก1ท่อนนะครับผมแล้วค่อยมาแบ่ง60อีกนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเดี๋ยวผมจะวัดขึ้นมาจาก ตัวคานนะครับ83เซนนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็บวกขึ้นไปอีก1เมตรนะครับก็เป็น เมตร83นะครับจะเป็นหน้าต่างกว้าง เมตรคูณเมตรนะครับทั้งสองฝั่งนะครับเพื่อนๆนะครับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปตัด เหล็กท่อน2ท่อนนะครับมาใส่ วัดตัดนะครับผมก็วัดมาชน ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้นะครับผม1 เมตรนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ติดตั้งนะครับตัวช่องหน้าต่างเรียบร้อยนะครับผมนี่นะครับมีแบ่งครึ่งตรงนี้นะครับไว้ ยึดแผ่นนะครับผมตัวนี้เป็นช่องหน้าต่างนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวมาทำโครงผนังห้องน้ำกันครับเพื่อนๆตรงนี้จะเป็นช่องประตูนะครับผมเป็นไว้นะครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ทำผนังด้านหลังนะครับ กับโครงผนังห้องน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับผมเดี๋ยวตามมาดูกันครับ นี่นะครับเพื่อนๆผมก็ได้ทำการ ทำโครงผนังเรียบร้อยนะครับผมโดยนะครับช่องว่าง ระยะห่างของแต่ละต้นนะครับก็คือ60เซนนะครับเพื่อนๆ60 60อันนั้นแบ่งครึ่งนะครับความสูงนะครับ2เมตร40นะครับเพื่อนๆแบ่งครึ่งก็เมตร20นะครับผมในส่วนของหน้าต่างนะครับตัวนี้จะเป็นช่อง1เมตรนะครับผม สูงขึ้นมานะครับ83เซนนะครับ แล้วก็ขึ้นไปอีก1เมตรนะครับเพื่อนๆเป็นช่องเมตรคูณเมตรนะครับที่เหลือด้านบนก็ใส่ตัวซอยนะครับเพื่อติดตั้งตัวด้านหลังนี้จะเป็นผนังคิดไว้นะครับผมว่าจะติดเป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับผมในส่วนของด้านข้างแล้วก็หลังคานะครับผมจะทำเป็นเมทัลชีทนะครับเรามาดูห้องน้ำกันนะครับเพื่อนๆพื้นห้องน้ำนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับเพื่อนๆห้องน้ำนะครับตรงนี้ความสูงด้านบนก็2เมตร40นะครับประตูผมทำช่องว่างกว้าง80เซนนะครับเพื่อจะใส่ประตู70นะครับแล้วก็จะมีวงกบด้วยนะครับความสูงยังไม่ได้กำหนดนะครับเดี๋ยวรอประตูมานะครับก็จะได้กำหนดได้นะครับว่าจะสูงเท่าไหร่นะครับมาดูผนังนะครับก็นี่ช่อง60เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ60 60นะครับตัวกลางนี่ก็เมตร20ในส่วนของโครงสร้างพื้นนะครับถ้าให้ดีนะครับห้องน้ำก็ควรที่จะลดระดับลงไปนะครับแต่ตรงนี้ผมก็ทำแบบเสมอกันเลยนะครับแต่ว่าผมใช้วิธีการแยกนะครับแผ่นพื้นห้องน้ำกับแผ่นตัวห้องนะครับโดยมีผนังกั้นกลางนะครับก็เดี๋ยวผมจะทำธรณีนะครับหน้าประตูขึ้นมาประมาณสัก1นิ้วนะครับรอติดตั้งพื้นติดตั้งอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับผมตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเป็นโครงเคาน์เตอร์นะครับเป็นที่วางอ่างล้างมือล้างหน้านะครับตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้นะครับผมเสริมขึ้นมา2เส้นนะครับเพื่อวางชักโครกนะครับตรงนี้ก็จะมีท่อ ชักโครกลงไปนะครับก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับผมใช้เหล็กนิ้วนะครับเสริมขึ้นมาเพื่อรองรับแผ่นนะครับด้านในเวลาเรากุผนังครับเพื่อนๆก็เรียบร้อยนะครับสำหรับแนวทางการทำโครงห้องน้ำแล้วก็โครงผนังด้านหลังพร้อมกับช่องหน้าต่างนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมวิธีการของผมนะครับอาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมด 100% นะครับแต่ผมก็จะทำนะครับให้มันดูแข็งแรงและก็ใกล้เคียงนะครับแล้วก็ทำตามงบของเราด้วยนะครับเพื่อนๆหากเพื่อนๆคนไหนนะครับมีคำแนะนำดีๆนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับเพื่อนๆสามารถดูคลิปวิดีโออื่นๆของผมได้ที่ด้านข้างตรงนี้ได้เลยครับส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่กดติดตามนะครับก็สามารถกดติดตามได้ที่โลโก้กลมๆตรงนี้ได้เลยครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ